สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้อจะพาทำนะคะ ผัดพริกแกงหมูค่ะใส่ถั่วนะคะถั่วเป็นถั่วแขกนะคะที่อ้อใช้วันนี้นะคะ หมูอ้อใช้หมูแบบสเต็กนะคะพอดีที่บ้านมีแบบนี้ก็เลยใช้แบบนี้ค่ะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใส่ กระเทียมนะคะไปซีกหนึ่งก่อนแล้วก็เอาหมูนะคะที่เราหั่นนะคะหั่นตามใจชอบนะคะลงไปผัดนะคะ มีอาการติดกระทะนิดหน่อยนะคะแม่ นะคะตั้งกระทะร้อนเกินนะคะ เสร็จแล้วนะคะอ้อก็จะใส่เนี่ยค่ะพริกแกงแดงนะคะที่นี่จะมีขายแบบนี้ค่ะ ใช้ ทำน้ำพริกอ่องนะคะใช้ทำน้ำเงี้ยวนะคะแล้วก็ใช้ทำผัดพริกแกงแกงเผ็ดนะคะอ้อใช้อันนี้หมดเลยนะคะสะดวกดีนะคะไม่ต้องตำนะคะนี่นะคะ ติดกระทะเหรอคะฉันไม่แคร์ค่ะปล่อยไปเลยค่ะ ถั่วค่ะถั่วแขกนะคะล้างนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะตัดนะคะ ให้พอดีคำนะคะเสร็จแล้วก็ลงเอาไปผัดด้วยกันค่ะ ผัดพริกแกงถั่วนะคะเราไม่ต้องไปอะไรมากมายค่ะพลิกซ้ายพลิกขวานะคะออกมาก็อร่อยนะคะเพียงแต่เราต้องใส่ใจนะคะในการเลือกถั่วไม่แก่จัดนะคะแล้วก็ หมูนะคะไม่ให้มีกลิ่นนะคะ หลังจากผัดไปสักพักหนึ่งนะคะอ้อก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้เขาติดกระทะนะคะพอเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะก็พลิกไปพลิกมาเหมือนเดิมค่ะง่ายๆเลยค่ะอย่าไปยุ่งยากอย่าไปทำอะไรให้ตัวเอง วุ่นวายกับชีวิตนะคะเราก็ทำไปค่ะทำกับข้าวนะคะทำสนุกๆค่ะอร่อยไม่อร่อยเราก็กินเองค่ะทุกคนคะนะคะผัดลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะอ้อก็จะเอา ฝาหม้อนะคะมาปิดไว้ เพื่อจะให้เขานิ่มนะคะนี่นะคะใช้ฝาหม้อปิดไว้นะคะก็กะเอาค่ะเราชิมได้นะคะเราไม่ได้ทำขายไม่เป็นไรเนาะเสร็จแล้วนะคะพอรู้สึกว่าน้ำงวดเนี่ยเขานิ่มพอใจเราแล้วนะคะเราก็ นะคะพลิกซ้ายพลิกขวาอีกทีนะคะเสร็จแล้วนะคะอ้อก็จะใส่นะคะใส่พริกนะคะ อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ เก็บมาจากที่บ้านนี่แหละค่ะเริ่มแดงเสร็จแล้วนะคะใส่เพื่อสีสันนะคะใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาปรุงกันเลยค่ะอ้อใช้นะคะน้ำตาลนะคะตัดเพราะว่าพริกแกงมันจะมีความเผ็ดโดดนะคะแล้วก็ ใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลน้ำมันหอยนี่เอาตามใจชอบเลยนะคะใครชอบ หวานใส่เยอะใครไม่ชอบหวานไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าอ้อต้องตัดหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเพื่อรสชาติเนาะจริงๆถั่วมันก็หวานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าใส่ไปเหอะ นะคะ ช่วยเรื่องรสชาติดีทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ อ้อก็จะปรุงแค่นี้นะคะ ไม่ปรุงอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเราสวยอยู่แล้วเราไม่ต้องแต่งเติมมากมายนะคะ คุณขา เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ้อมีโหระพานะคะ ของที่นี่นะคะ เรียกว่าวาซิลิโก้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อ้อก็จะใส่ลงไปเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ พลิกอีกทีนะคะ 1 ที 2 ที 3 ที โอเคนะคะ ถูกใจแล้วนะคะ ยกลงเลยค่ะ อันนี้นะคะ อ้อก็จะใส่กล่องนะคะ ไปทานที่หลังร้านนะคะ อันนี้เป็นอาหารของพ่อบ้านบ้านนี้นะคะ ไม่ใช่ของอ้อ เห็นอย่างนี้นะคะ แฟนชอบมากนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมล่ะคะ